เอาละค่ะ ใครที่กำลังประสบปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนทองบุบหรือแหวนทองเบี้ยวนะคะ ต้องบอกว่าเป็นปัญหาของใครหลายคนแน่นอน เพราะว่าอย่างพวกรูปพรรณหรือแหวนอะไรเนี่ย เวลาที่เราใส่ในชีวิตประจำวันบางครั้งก็อาจจะเกิดการกระแทกบ้างอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากว่าแหวนทองนะคะ เป็นแร่ทองที่ผสมกับอลลอยเนื้อนิ่มกว่าโลหะทั่วไปนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้สามารถที่จะเกิดการบุบหรือว่าการเบี้ยวได้นั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ที่แพนเลือกมานะคะ นั่นก็คือเป็นปากกาที่เรามีกันอยู่ทุกบ้านนั่นเอง แล้วก็แหวนนะคะ ตัวอย่างค่ะ ซึ่งเป็นแหวนที่สมมุติว่าเกิดการเบี้ยวแล้วก็การบุบนั่นเองนะคะ เมื่อเราเลือกอุปกรณ์แล้วเนี่ยต้องให้พอดีกับไซส์แหวนด้วย เพราะว่าเวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยตัวอุปกรณ์นี้นะคะจะได้ช่วยคืนสภาพหรือว่าคืนทรงสวยให้กับแหวนของเรานั่นเองนะคะ โดยเราจะทำการหมุนค่ะ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ดันแหวนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เขาเนี่ยกลับคืนสู่ทรงหรือว่าสภาพเดิมนั่นเอง คือต้องบอกว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะสามารถคืนสภาพปกติ ให้สามารถใส่แหวนสวยๆได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องอายใครว่ามันบุบหรือมันเบี้ยวนั่นเองค่ะ ส่วนในครั้งหน้านะคะ เราจะมาพร้อมกับทริคดีๆอะไรนั้นก็สามารถติดตามกันได้เลยค่ะ ส่วนท่านใดที่มีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ